สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Lenovo Ideapad Flex ไฟว์ โมเดล สิบสี่ เอ บี อาร์ แปด รหัสรุ่น แปดสอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์เก้า เอช ที เอ รุ่นนี้ใช้ชิปเซ็ต ซี พี ยู จากทาง AMD Ryzen ห้า เจ็ดพัน Series หก Core สิบสอง Thread Base ซี พี ยู สองจุดศูนย์ Turbo Boost สี่จุดห้า GHz เลยทีเดียว ใครกำลังมองหาโน้ตบุ๊กหน้าจอทัชสกรีน ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวเชียวครับ โน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ สิบสี่ นิ้วหนักเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม มีพอร์ตให้ใช้งานอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แจ็คหูฟัง สามจุดห้า ที่เป็นแบบ Combo Jack ยู เอส บี Type C แบบ ยู เอส บี สามจุดสอง สามารถที่จะ พี ดี Charge สามจุดศูนย์ และก็ Display หนึ่งจุดสี่ ได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี ยู เอส บี ถึง สอง ช่องด้วยกันครับ เป็น Type A รวมถึงว่าช่องอ่าน card reader และก็ปุ่ม Power อยู่ด้านข้างแบบนี้ ในเรื่องของวัสดุรุ่นนี้ครับ จะให้เป็นแบบ Aluminum บวกกับ PC+ABS นะครับ ก็จะให้ในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน และก็น้ำหนักที่ไม่ได้หนักจนเกินไป หน้าจอ สิบสี่ นิ้วตัวนี้เป็นแบบอัตราส่วน สิบหกต่อสิบ นะครับ ที่เป็นอัตราส่วนแบบ Golden Ratio ใครที่จะเอาไปใช้ทำงานเกี่ยวกับรูปเกี่ยวกับภาพในรุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว อ่า สามารถพับได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ได้เลย พอเราเราตั้งเครื่องขึ้นแบบนี้ครับ หน้าจอมันก็จะหมุนตาม ตามทิศทางที่เราตั้งไว้เนาะ ก็สามารถที่จะ จิ้มแล้วก็จะมีคีย์บอร์ดขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้เหมือนเป็น tablet mode ได้เลยครับ ใครที่หาโน้ตบุ๊กหน้าจอ ทู in วัน แบบนี้เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะ เพราะว่าให้แรมมาถึง สิบหก กิก แทบจะไม่ต้อง upgrade อะไรแล้ว ตัวเก็บข้อมูลอีก ห้าร้อยสิบสอง กิก เป็น เอส เอส ดี PCIe สี่จุดศูนย์ อีกด้วย อ่า แล้วก็ที่สำคัญครับ รุ่นนี้สามารถตั้งเป็นหน้าจอแบบนี้ บางคนไม่ได้จะเอาไปดูหนังดูซีรีส์เนาะ จะเอาไปดูหุ้นดูอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าใครจะตั้งดูหนังแนะนำแบบนี้เลยครับ เป็นเต็นท์โหมด ก็คือลำโพงคู่ที่อยู่บนคีย์บอร์ดเนี่ย มันก็จะ ไปอยู่อีกฝั่งฝั่งหนึ่งเนาะ เราก็สามารถที่จะดูหนังในลักษณะนี้ได้ ดู YouTube ดู Netflix นะครับ ผ่านหน้าจอนี้เลย หรือใครจะถ่าย TikTok ก็ได้เหมือนกัน ที่สำคัญรุ่นนี้ยังแถมปากกา Lenovo Digital Pen ที่รองรับแรงกดได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก ดี พี ไอ มีการรับประกันปากกาถึง หนึ่ง ปีมาให้อีกด้วย เราไม่ต้องไปซื้อแยกเลยนะครับ ทั้งตัวปากกาและตัวฐานขนาด สี่ เอ เนี่ย แถมมาให้ในกล่องอีกด้วย อันนี้เดี๋ยวเราจะลอง test การเขียนหน้าจอดูนะว่ามันสามารถที่จะสกรีนหน้าจอแบบนี้เผื่อบางบางคนเรียนออนไลน์เนาะจะแคปหน้าจออาจารย์ไว้ แล้วก็เอามาทำเป็นภาพแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถที่จะจดเลคเชอร์ลงไปบนรูปที่เราแคปมาได้เลย อันนี้ก็เป็นอีก เอ่อสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ หรือว่าคนที่ใช้ทำงานที่ต้องประชุมผ่าน Zoom ผ่าน ไลน์ Microsoft Teams อะไรอย่างเงี้ย สามารถแคปหน้าจอแล้วเอามาเขียนแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายกันเลยทีเดียว ในส่วนของตัวโปรแกรมและก็ซอฟต์แวร์นะครับ รุ่นนี้มี Windows สิบเอ็ด Home ของแท้ติดเครื่องมาให้ รวมถึงว่าโปรแกรมพิมพ์งาน Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด Word Excel PowerPoint พร้อมใช้งานอีกด้วย เราไม่ต้องไปเสียค่าลงโปรแกรมเพิ่มเติมเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องหน้าเผื่อใครได้ใช้ประชุมออนไลน์นะครับ รุ่นนี้ครับอัปเกรดกล้องหน้าจากที่ปกติกล้องหน้าโน้ตบุ๊กเนี่ยจะเป็น เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนาะรุ่นนี้อัปเกรดกล้องหน้าให้เป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี พร้อมกับ Privacy Shutter อีกด้วย เดี๋ยวเราจะลองเปิด test ให้ดูนะครับอ่าเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ย ก็สามารถที่จะเลื่อนปิดเลนส์กล้องในลักษณะนี้ได้เลยนะครับผม รวมถึงที่คีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวไฟคีย์บอร์ด backlit สีขาวออกมาด้วยนะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือตรงด้านขวานะครับ อันนี้ก็เผื่อใครอยากจะตั้งรหัสผ่าน เป็นตัว password เป็นตัว PIN รวมถึงว่าสแกนลายนิ้วมือได้ ที่สำคัญรุ่นนี้ให้ประกันมาถึง สาม ปีแบบ Premium Care On-Site Service มีปัญหาสามารถติดต่อช่าง technician ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลย รวมถึงว่าถ้าเขาแก้ปัญหาให้เราไม่ได้เนี่ย เขาจะขอที่อยู่สำหรับการ onsite เนาะที่จะเข้าไปซ่อมให้สำหรับวันนี้ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอารุ่นนี้ไป search ได้เลย หรือใครจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับผม